ไปแล้ว ป้าป้าไปแล้ว ป้าป้าไปแล้ว จ๊ะเอ๋ <laughs> สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อ ป้าลุงเอ้ย ว่า FC ทุกๆ ท่านเอ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อ ป้าลุงเอ้ยเนาะ <sighs> อยากนอนแล้วบ่ เพื่อเมี้ยนอันนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ พ่อตู้มาก็เลยให้พ่อตู้ม้างเตียงออกพี่น้องเอ้ย บัดนี้ วาสนาเพิ่นเริ่มแบบว่าอยากตั้งไข่ แบบเริ่มแบบอยากคลานขึ้นคลานลงนะพี่น้องเอ้ย แค่นี้เนาะ เอาเตียงออกแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ต่ำเลย อ้าย ให้เพิ่นคลานบัดนี้ ช่ำสิคลาน อึ๊บ โอ้ พกยังบ่ได้เมี้ยนพี่น้องเอ้ยนะ ต่ำคักเป็นหยังบาดนี้ โอ้ ช่ำสิคลานขึ้นคลานลงบาดนี้ โอ้ อีหล่าใหญ่ยังเอามาใส่อีกนะลุงเนาะ เดี๋ยวสิให้พ่อเพิ่นซื้อซิลิโคนมาอุดแบบ ให้มันนั่นเลยพี่น้องเนาะ ให้แบบว่าบ่ได้เปิดเลยบัดนี้ ให้สิอุดเมี้ยน นอน พ่อก็เอาผ้าปูที่นอนออก เดี๋ยวสิมาใส่พี่น้อง ยังซักอยู่นะ นอนนะลูกเด้อ บ่ ช่ำสิคลานขึ้นคลานลงแน่ สาวขี้ดื้อแม่นี่ เจ้าขี้ดื้อแม่นี่ ช่ำสิขึ้นช่ำสิลงแน่นี่ มาแล้ว แซ่บบ่กินแมมนะ แมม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  แต่เช้า โอ้โห จับเองก็เป็นแล้ว คนเก่ง คนเก่งไหนนี่ได้ คนเก่งของแม่จ้อยได้นี่ได้ ป้าลุงเอ้ย อันนี้บ่ เบิ่งแม่เบิ่งให้ เนาะ มันแปบ่ เดี๋ยวให้มันนั่งก่อน บัดจับมือเดียวอีกได้ จับสองมือเลยลูก เจ็บบ่ หืม สินอนบ่ พ่อบุญสิไปบึ้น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 อะไร ว่าบุญบึ้นตาโตขึ้นโดด พ่อบุญสิไปบึ้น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  บึ้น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  พ่อบุญสิบึ้นบึ้นแล้ว พ่อบุญนี่
อีหล่านอนหม่องใหม่บ่ลูก เป็นแปลนบ่ลูกบ่ เป็นแปลนบ่
ไผสิ โดยล่ะลูก โดย
เป็นแปลนให้บีเด้
ย่อกระเป๋าออกมึง
บอกว่า ช่วยนอนเนาะ
บ่ได้สิเมี้ยน ลูกนอนก่อน บ่เห็นก็บ่ต้องบี
โอ้ ไปหาตัดผมเลย
ต้องตัดหรอก ป้าเป็นโจรนั่นแหละเนาะวะ
เอามายาวดีวะ
เดี๋ยวมันสิบ่หล่อใช่
เอามายาวนี่
ตัดเดี๋ยวมันสิหล่อใช่หรอ
ปล่อยผมยาวเนาะ
มึงเนี่ยพ่อบุญผีบ้ามึงเนี่ย พ่อบุญผีบ้าบ่ จงผมยาวกับโจรเท่านั้นแล้ว ฮัลโหล
เนาะ
บ่ต้องให้เราอุ้มเด้อ จงผมยาวเด้อ
ใช่ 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 ผมนอนใหม่บ่ลูก หืม
เออ นอนโดยแหละ ตุจ้าพ่อ
นอนทำไมนะ
นอนนำแน่ติ
นอนนำแน่ นอนผู้เดียวแท้
มีแต่เออ นั่นเด้อ
เบิ่งของใหม่
เบิ่งของใหม่
ไปพาเบิ่งของใหม่มัน
มันก็สิเป็นแปลนแน่ได้ มันอายุอาญะเนาะ
โอ้ย
แล้วมันก็กว้าง พื้นที่ตัวนั้นมันก็กว้างเติบอะ
นี่ นี่ หืม เป็นไง หืม
ยังเนาะ จับเองก็เป็นแล้ว ว่าอยากจับพี่น้องเอ้ย อย่าเฮ็ดพ่อ
คันตีนเปล่า หืม
จับ จับ ย่อขึ้นนะพ่อ นอกอยู่บ่นะ
เอาไว้มาสิ เอามาจับเอง จับเอง อ่ะ เอาจับเอง จับเอา
จับเอาลูก หันปิดผ้านำ อ่ะ ยากินเนาะ ผ้าก็ข้างตัวกัน สามสิดินนะบัดนี้
เอานอน
สามสิปกแล้วบัดนี้ เต้นดูลูก เต้นดู เต้นให้เบิ่งดู เมลอนนะ เฮ้ย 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 อ่ะ ปะมือ ปะมือ อึบ อึบ อยากตั้งไข่ได้พี่น้อง อ่ะ อึบ อึบ ຖ້າເພິ່ນນອນ ຄືສະບາຍຄັກປານໃດເນາະ. ປ້າເຕີ <laughs> ຮ້ອງເພງຢູ່.
ມີແຮງບໍ່ລູກ? ມີແຮງບໍ່? ມີແຮງຢູ່ບໍ່ນີ້? ຮະ?
ອ່ະ ເຕັ້ນດູ ເຕັ້ນດູ.
ເຕັ້ນດູ ເຕັ້ນດູ.
ເມລອນ ເມລອນເດີ
ເມລອນເດີ ເມລອນ ເມລອນ ເມລອນເດີ ເອີຍ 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 ເມລອນ ເມລອນ ເມລອນເດີ ເມລອນ ເມລອນ ເມລອນເດີ ເມລອນ ເມລອນ ເມລອນເດີ ຮະ ຮະ ເມລອນເດີ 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 ຮະ ຫຶ ຫຶ ມາ ຕົບມືບໍ່?
ເມລອນ ອ່ະ ທຸຈ້າດູ ທຸຈ້າດູ ທຸຈ້າກ່ອນ ທຸກ່ອນ ທຸຈ້າປ້າລຸງກ່ອນ. ບໍ່ແມ່ນແບບນັ້ນ ອັນນັ້ນຕົບມືນະ ທຸ ຍົກຂຶ້ນລູກຫຼ້າ ທຸຈ້າ ຍົກຂຶ້ນກ່ອນ ທຸ ທຸຍ່າເດີ ແມ່ນໄໝ? ຊ່ຳຊິຂຶ້ນ ຊ່ຳຊິລົງລະບາດນີ້.
ມາ
ເຮັດ ອີພໍ່ເມລອນນະ ອີພໍ່ເມລອນນັ້ນນະ.
ເມລອນນະ ເມລອນນະ.
ມັນຄືເປັນແປນມາເລີຍເນາະ. ມາດິນນະລູກ ພໍໃຫ້ໃຊ້ເສຍແບັດນະ ມັນລາຄາແພງໄງນີ້. ໂອ້ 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 ມາ ມາ ແມ່ຂໍມາລູກມາ ແມ່ຂໍເນາະລູກເນາະ ແມ່ຂໍນີ້ກະຂອງແມ່ ອັນນັ້ນຂອງພໍ່. ເອີ ເອົາມາພີ້ກະເປົານະ ມາຂໍເງິນນຳພໍ່ບຸນດູ ຂໍເງິນໄປຊື້ຂະໜົມດູ. ເອົາມາລູກກະເປົາພໍ່ບຸນນະ. ເຮັດ ເພາະດິນໂທລະສັບເຈົ້າແລ້ວເພາະ.
ເອີຍ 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 ເບິ່ງ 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 ໂທລະສັບພໍ່ແຕກໄອ້ລູກນະ. ໄປ ພໍ່ຊິໄປແລ້ວ ໄປ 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 ໄປ.
ລູກສາວຫຼ້າ ລູກສາວຫຼ້າ ພໍ່ຮັກແມ່ກະຫ່ວງ ຢ່າເດີນຄູ່ ນ້ອຍຖືກໄມ້ຕີ.
ຕັດຜົມເດີ້ພໍ່ມື້ນີ້ເດີ້. ຜົມຍາວເລີຍ ທາງຫູທາງຕາເລີຍ.
ເມລອນ ເມລອນ ເມລອນເອີຍ. ເອົາເມລອນຈ້າ ເມລອນ ເມລອນ ເມລອນເອີຍ. ເມລອນ ເມລອນ ເມລອນເອີຍ. ເອົາເບິ່ງ ພໍ່ເປີດໃຫ້ຟັງເບິ່ງ. ໃຫ້ໂທລະສັບພໍ່ເດີ້. ເອົາຂອງແມ່ກໍໄດ້ ນີ້ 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 ວະ.
ນີ້ເມລອນນີ້ ເມລອນນີ້.
ມາເດີ້. ຕອກແມ່ນີ້ໄໝ?
ໂອ້ຍ ເປີດດັງงั้ນຕິດລິຂະສິດເລີຍ. ເຮັດຫຍັງເຮີ້ຍ ເຮັດຫຍັງນະ. ໂອ້ ເລີ່ມແກວ່ງຫົວແກວ່ງຫາງແລ້ວພຸ້ນເມລອນ.
ເມລອນ ເມລອນ ເມລອນເອີຍ.
ຂະໜາດພາງກີຕານອນ ອັນແມ່ວ່າເມລອນ ເມລອນຍັງຟ້ອນງ່ອຍງ່ອຍອອກ. ຕື່ນນອນແມ່ປຸກເອົາມື້ເຊົ້ານີ້.
ເມລອນໄໝ? ເມລອນ ເມລອນ ເມລອນເອີຍ. ເບິ່ງ ຍອມກ່ອນ ພໍ່ຍອມກ່ອນ ພໍ່ຍອມກ່ອນ ພໍ່ຍອມກ່ອນ. ເບິ່ງຫາ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ພໍ່ຄືໝິ່ນສົ້ມໆ ເບິ່ງ ພໍ່ເບິ່ງກ່ອນ. ເບິ່ງໃຫ້ພໍ່ເບິ່ງກ່ອນເນາະ.
ແມ່ນ.
ຕົດບໍ່?
ກິນເຂົ້າຕົ້ມຜັກຊ້ຳ ແມ່ຈ່ອຍຕົ້ມ. ໄປແລ້ວ.
ເອົາ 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 ເອົາ.
ດຽວແມ່ຈ່ອຍໄປຫາຊື້ໝໍ້ນ້ອຍ ພໍດີຕົ້ມເຂົ້າໃຫ້ລູກກ່ອນ. ໝໍ້ນ້ອຍໃຫ້ອັນເອື້ອຍເດືອນ ໃຫ້ແມ່ຕູ້ເບິດເລີຍ.
ກົດ ໂອ້ ໂອ້ ໂອ້.
ເພາະມຶງໃນໂທລະສັບກັນນະ ຄ້າງນະ ຫາກົດດ່ວນແບບນັ້ນນະ. ອ່ະ ເຕັ້ນລູກ ເຕັ້ນ ເຕັ້ນ ເມລອນນະ. ເພງບໍ່ດັງ ບໍ່ເຂົ້າຫູເພິ່ນເດ້. ຈຳເປີດດັງກວ່ານີ້ ເຕັ້ນ.
ພໍແລ້ວລູກ ພໍລະ.
ພໍ່ບຸນຊິໄປແລ້ວ ພໍ່ບຸນພາຍກະເປົາແລ້ວນີ້ນະ. ໂອ້ຍ ອີພໍ່ ເບິ່ງ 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 ຕີຫົວເຂົ່າກັນ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ປູດຽວນີ້ ຢັບດຽວນີ້ນະ. ໂອ້ຍ ພໍ່ດູໄງຫຼັງ. ຊອບເດີ້ ແມ່ຈ່ອຍຊິຕີພໍ່ບຸນເດີ້ ເດີ້.
ເອົາ ພໍ່ໄປແລ້ວລູກ ພໍ່ໄປກ່ອນ ພໍ່ໄປກ່ອນ ພໍ່ອຸ້ມມາ ເອົາ ອຸ້ມມາ.
ໃຫ້ພໍ່ອຸ້ມແດ່.
ຫຶ?
ไม่อุ้มบ่
บุญ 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 ปิ๊ก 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 อ่ะฮะ เราไปค่ะ
เอาตั้งไข่ ตั้งไข่ ตั้งไข่ หนึ่ง สอง สาม เอ้า
เมลอน เมลอน เมลอนเลย
ที่แรกคำว่าเพิ่นลงไปยืนกันตบมือเอง
เมลอน เมลอน เมลอนเลย
ยืนยังบ่ได้ เฮ็ดอันนี้
สู้เขา สู้เขา
เฮ็ด
มักขนาดไลฟ์ติ๊กต็อกนะ มาแต่เข้า
อ่ะนะ
นั่น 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 นั่น
อ่ะนะ สั่งคนขี้ดื้อ สั่งคนขี้ดื้อ
จับยืนนะ ผู้ใดจับยืนเลย อ่ะ เต้นเนาะลูก เต้นเนาะค่ะ จับแล้วเต้นเนาะค่ะ
ไป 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 หาแม่ไหมลูก
มานะแม่ ก็นอนป้าได้นี่
ไป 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 เร็วๆ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปเด้อพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ ไป ไป
เฮ็ด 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 เฮ็ดหยัง หืม วาสนา พ่อบุญไปแล้ว ไปเฮ็ด เฮ้ย ฮ้องหยังกะโลกกะเดี้ยแท้ ว่ะ แล้วก็ไปแล้ว แล้วก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้ว มากึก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 สัง ไปแล้ว ป้าป้าไปแล้ว ป้าป้าไปแล้ว ຮ້ອງປ້າປ້າບໍ່ລູກບໍ່? ປ້າໄປບຶ້ນໆແລ້ວ ປ້າໄປເຮັດວຽກແລ້ວ. ຮະ ປ້າປ້າບຶ້ນນະ. <laughs> ລາວໄປປະອີ່ຫຼ້າບໍ່ລູກບໍ່? ວ້າຍ ຮ້ອງນຳຫຼັງພໍ່ກໍກວກອັນນີ້. ຮ້ອງນຳລົດ ຮ້ອງນຳລົດ. ເນາະ ໂຕບໍ່ຄານໄປນຳລາວ. ຫັ້ນເດ້ ລາວບຶ້ນໆເລີຍ. ມານອນພີ້ເຮົານະ ມານອນພີ້ໂອ້ຍ. ຫັ້ນ ອີຫຍັງນະ? ສຽງຫຍັງນະ?
ໃສລູກປານະ ໃສພໍ່ເຮົານະ ໄປປະອີຫຼ້າບໍ່ລູກບໍ່? ອຸ້ຍ ພໍ່ບຸນນີ້ໄປປະອີຫຼ້າບໍ່? ນອນດົມຂີ້ໄຄແລ້ວແນ່ ເອີ ດົມມາລູກ. ເຮັດຫຍັງນະ ເຮັດຫຍັງນະ? ມີແຕ່ເອື້ອຍພາແລະລູກຢູ່ນອກຫະ. ເອີ ໄປໃສ ຈົ່ມເປັນແທ້. ເຮີ້ຍ ເຮັດຫຍັງນະ? ບຶກ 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 ແມ່ຊິຕີມືກ່ອນ ບຶກ ບຶກ ດຶງອອກມາຫຍັງນັ້ນນະ? ຮະ? ຢຸດ ບໍ່ແມ່ນແນວກິນ ດຶງອອກມາແລ້ວຊິກິນໂຕຫະ. ຫັ້ນ ເອົາທອງໄປແລ້ວ. ເຮີ.
ຄົນດື້ ຄົນດື້. ມາພີ້ ມາ ມາໃຫ້ແມ່ມາ ໃຫ້ແມ່ມາລູກມາ. ມາພີ້ ມາພີ້. ແຕ່ແຊບສິນັ່ງຍ້ອນແຂ້ງບາດນີ້. ເບິ່ງຕົກແລ້ວລູກເດີ້. ເຕັ້ນດູ ເຕັ້ນໃຫ້ປ້າລຸງເບິ່ງອ່ະ. ເມລອນ ເມລອນ ເມລອນເລີຍນະ. ເຕັ້ນດູ ເຕັ້ນດູ ເຕັ້ນໃຫ້ເບິ່ງດູ. ຕືດ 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 ຕືດ. ຕະອະໜ້ອຍໜ້ອຍ ອະຕະອະໜ້ອຍໜ້ອຍ ເຮັດອະໄລລູກ? ອຸ້ຍ ໄຫ້ແທ້ອັນນີ້. ຮ້ອງເອື້ອຍພາໄປ ຮ້ອງເອື້ອຍພາເຮົາໄປ ຮ້ອງເອື້ອຍພາເຮົາມານອນນະໄປ. ໂອເຄຊະ ແມ່ຈ່ອຍກະສິຂໍຈົບຄລິບພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ້ຊະ ປ້າລຸງເອີ້ຍເນາະ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນປ້າລຸງຫຼາຍໆເດີ້ ເຂົ້າມາຮັບຊົມເດີ້ເນາະ. ຄລິບນີ້ກະສິຂໍຈົບມ້ຽນພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນ. ໄປແລ້ວ ກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ. ທຸຈ້າກ່ອນລູກ ທຸຈ້າລູກ ທຸຈ້າ. ທຸກ່ອນ ແມ່ສິເອົາໃຫ້ນີ້. ທຸຈ້າກ່ອນ. ບໍ່ໄດ້ຟັງເລີຍ. ແມ່ບອກໃຫ້ທຸຈ້າ ທຸຈ້າ.